ครูกำลังจะถามว่าวันนี้เราต้องการอะไรนะคะเราต้องการสร้างเงินกันใช่ไหมถ้าไม่ใช่ก็ผ่านแต่ถ้าใช่เราจะหาเงินบนโลกออนไลน์ได้ยังไง อันนี้สำคัญ นะคะอันนี้สำคัญแต่การที่เราจะหาเงินครูไม่ได้มาเล่นๆนะทุกคนไม่ได้มามั่วๆไม่ได้สุ่มจับฉลากมานะคะหรือไม่ได้ใช้เส้น แต่ครู ใช้วิธีการคิดวิเคราะห์ คิดวิเคราะห์ทำการบ้านตลอดเวลา ว่า ถ้าเวนี้เรามันเงียบมันต้องหมุนไปทางไหนหรือคนต้องการอะไรทุกคนดูนะทำไมคนรู้จักครูกันแบบเยอะมากเพราะครูรู้ว่าคนต้องการอะไรคนเขาเครียดมาบางทีเขาต้องการอยากรู้ว่าเขาจะรวยได้จริงไหมเขาต้องปรับยังไงเขาต้องเปลี่ยนยังไงนะคะอย่างที่ครูบอกว่าจากนี้เป็นต้นไปถ้าเป็นไปได้คุณพยายามใส่อะไรก็ได้ที่เป็นสีแดงคุณทำกี่วัน ดูครู ครูต้องมีสีแดงพกทุกวัน ถ้าไม่ใส่ชุดแดงก็ต้องรองเท้าแดงไม่รองเท้าแดงก็ปากแดงไม่ปากแดงก็ต้องพกอะไรที่เป็นสีแดง เพราะครูบอกคุณแล้วนะว่า สองเดือนสุดท้ายปลายปีมันเป็นเดือนที่ดุเดือดมากมันเป็นเดือนที่ เสือพลังงานน้ำ น้ำจะท่วมแบบ คือมันเป็นพลังงานน่ะทุกคน มันจะเป็นพลังงานดุมากนะคะแล้ว เราต้องใส่อะไรก็ได้ที่มีพลังป้องกันตัวเองหรือเป็นพลังที่แบบ เพราะฉะนั้นการใส่สีแดงมันเป็นสีพลังของปลายปีมันเป็นสีแห่งการเฉลิมฉลองมันเป็นมันเป็นสีของความสำเร็จ วันไหนคะครู สำหรับคนเกิดวันอะไร ไม่ต้อง ใส่ได้หมดครูไม่ได้ให้คุณนะมาเลือกสีเหลืองสีแดงสีดำสีขาวอะไรแบบนั้นแต่ครูกำลังจะบอกว่าพลังงานของสีสำคัญเพราะตั้งแต่ปลายปีสองเดือนสุดท้ายพฤศจิกากับธันวาอันนี้ยังตุลาใช่ไหม สองเดือนสุดท้ายเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ตุลานี้แล้วอะตุลาพฤศจิกาธันวาสองเดือนนี้จะเข้มข้นมากใครใส่สีแดงเออหรืออะไรแต่ว่าใครโฉลกกับสีน้ำเงินสีเหลืองอันนั้นก็มีปกติอยู่แล้วไม่ได้ให้เปลี่ยน แต่สองปีนี้ เหมือนเหมือนเขาบอกให้คุณมีของขลังอะเข้าใจไหม สีแดงเป็นสีแห่งการเฉลิมฉลองเป็นสีแห่งชัยชนะของปีนี้เพราะฉะนั้นเราจะก้าวปีนี้ไปสู่ปีหกหกอะ เราต้องมีของขลังไปด้วยเหมือนเราต้องมีเวทมนต์เหมือนเราต้องฝึกวิชาเพื่อที่จะไปต่อสู้ให้ชนะในปีหกหกอะ เห็นไหม นี่คือสิ่งที่ครูพาคุณเตรียมตัวเตรียมตัวรวย แต่แน่นอนมันก็จะต้องมีคนแอนตี้คนไม่เชื่อคนแบบไร้สาระเป็นเรื่องปกติ คุณ จะโฟกัสอะไร ระหว่างคนบอกไร้สาระแล้วเขาไม่เคยได้อะไรเลย กับคนที่เชื่อไปก็ไม่เห็นเสียหายเลย เสื้อแดงอยู่มีประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวในตู้ หรือ โอ้ กางเกงในแดงซื้อมาตั้งแต่เด็กยันโตกูก็ยังใส่กางเกงในแดงนั่นไง ทุกคนของขลังทั้งนั้น โอ้ครูคะพอดีเลย เสื้อในหนูมีแต่สีแดงนั่นไง ของขลังทั้งนั้น สีสำคัญค่ะ สีตัวเลขสำคัญมาก เพราะฉะนั้นอย่างที่ครูบอกคุณนั่นแหละ ว่าครูไม่ได้ให้ทุกคนเชื่อ แค่ครูมาบอกเป็นไกด์ไลน์